1 ปีครับ
เงินอันนี้ได้มาจากไหนครับ
วัดหน้าครับ
ฮะ
วัดหน้าครับ วัดหน้าครับ
บวชนาคกี่วัดแล้ว
สองวัด
เก็บกี่คนเนี่ย
สองคน
2 คนแล้วใครเก็บเยอะกว่ากันนี้ไหนดูดิเอาออกมาดิเนี่ยมีทั้งหมดกี่เหรียญ แล้วก็เก็บเข้าไปเลย ข้างในเหรียญอะไรบ้างเนี่ยโอ้นี่คือเงินที่ได้มาหมดเลยฟุกเข้าไปดิเข้าไปช่วยกันดิ ช่วยกันเก็บเข้าดีๆกระเป๋าไม่พอแล้วเนี่ย เล่นอะไรหยุดเล่นเกมเดี๋ยวนี้มาสนใจไม่งั้นเราจะเอาตังค์ตรงนี้นะครับพี่น้องครับ
เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด
นี่เก็บกันเป็นอาชีพเลยนะครับพี่น้อง
อาชีพจิตใจอะ
อ่ะ เขาเรียกว่าเป็นเกียรติประวัติแก่วงการตระกูลมากเลยนะครับเนี่ยมีกี่สีครับ
24
กะว่าจะเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไรครับสร้างบ้านให้แม่สร้างบ้านให้พ่อสร้างบ้านให้ปู่ครับ
ขอบคุณ
ครอบครัวตัวเองนะครับนั้นเก็บต่อไปไม่ต้องเอามาให้ดู ไม่ได้มีผลอะไรกับครอบครัวเลยนะครับนี่ตอนนี้ เอาเก็บไปดูซิจะได้สักกี่หมื่น
โอ้ นับด้วย
อนาคตคิดว่าเงินตรงนี้จะอยู่ตรงไหนครับ
นะ
<laughs> น้องฟิล์มครับ
เอาลงน้ำหน่อย
เอาแล้วฝ่ายบัญชีมาแล้วครับฝ่ายตรวจสอบเก็บเร็วๆเยอะๆอย่าโยนเหรียญนาคนี่ได้มาทั้งหมด9วัดแล้วนะครับ วัดไม่ได้ว่าวัดอะไรบ้าง
20
วัดกันไปวัดกันมาได้เท่านี้ เร็วจี้เก็บเร็วๆสิโอ้เปลืองนะเนี่ย เอาเวลาไปถ่ายกล้องรูปเต้นดีกว่าเต้นกังนำสไตล์ ดอกไหนสวยสุด มีตั้งหลายดอก มีดอกหน้าวัวไหม
ไม่มีครับ
มีแต่ดอกทองดอกแดงดอกเหลืองดอกอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด นี่เอาแอบเอาไปกินกันบ้างปะเนี่ย
เออ
มีใครจิกไปรู้ไหมเนี่ย ฮะ นับมั้งปะเนี่ย
70
ฟูไม่ต้องนับหรอกเก็บเข้าไปเลยไม่รู้ข้างในเหรียญ2 บาทหรือ5 บาท
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ สวยฝุดๆโอ้ ขวัญถุงครับเป็นที่มาของคำว่าขวัญถุง เราก็จะเอาเงินตรงนี้ไปฝากธนาคารกินดอกเบี้ยนะครับ
โอ้ธนาคารกินดอกเบี้ย
<laughs> ไม่
หมดตูดอ่ะ
ถ้าไปฝากใครสักคนหนึ่งแถวๆนี้มันก็จะกลายเป็นฝาก กินบ้านกินเมืองแทน น้องฟิล์มครับ น้องฟิล์มครับ ถ่ายวิดีโออยู่นะครับ ไม่มีใครดูกล้องเลยครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง
พอแล้ว เก็บหมดยัง
ยังไม่เก็บหมดครับ
เดี๋ยวจะเปิดเพลงแดนแล้วครับ
มีเยอะมากเลยครับ
เท่งเถิดเทิงครับ
เท่งเธอถึงนี่คือออสใช่ไหมครับ
ออดแอดออดแอดออดแอดออดออดแอดแอด bye bye ก่อน อ้าวขอตัวไปเก็บตังก่อนนะคะพี่น้อง
บ๊ายบาย
แล้วเดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่เราจะมาเจอกันอีกว่าถุงนี้มันยังมีอยู่จริง
หรือไม่จริงเป็นอะไร
ไม่ หายไปไหนครับ
มาก
สวัสดีพี่น้องชาวไทย บ้าบุยบ้าบุยบ้าบุย สีม่วงชอบสีม่วง bye bye อีกรอบหนึ่งครับไอหมาหัวเน่า
บ๊ายบาย
ไอพุงนำนม bye bye
ไม่